อวสถานวังจันทร์พฤกษา สวนผลไม้ไร้สารพิษ ในระบบสาธารณโภคีของชาวอโศก ช่วงเช้าวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบ สิบ กว่าปี ที่ท่านสมณะฟ้าไทยและท่านสมณะแก่งงาน ไม่ได้เดินทางมาที่วังจันทร์พฤกษานะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีท่านได้เดินทางมา ยามเช้าฝนตกปลอยๆ ท่านสมณะออกรับบิณฑบาตที่ตลาดหนองคล้าและตลาดห้วยสะท้อน มีพุทธศาสนิกชนใส่บาตรมากพอสมควรค่ะ เนื่องจากท่านสมณะบิณฑบาตและไม่รับอาหารเนื้อสัตว์และไม่รับเงินทอง แม่ค้าที่ใส่บาตรจึงนำทุเรียนมาใส่บาตรแทนค่ะ
อ้าวอนุโมทนาสาธุขายดีไหมโยม พอได้ค่ะ ได้เนาะ ก็จะมาเป็นพระธุดงค์นะ ศาสนาพุทธเนาะปฏิบัติตามศีลพระเจ้า พระเจ้าท่านไม่ให้ใช้เงิน ก็จะมาไม่ได้ใช้เงิน แล้วก็ไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์ฉันอาหารมังสวิรัติ เอาโยมตั้งใจทำบุญได้บุญแล้วนะได้กุศลแล้วนะ แต่เงินญาติโยมเอาไปไว้ทำบุญต่อ
ทุกๆวัน ท่านสมณะได้แสดงธรรมก่อนฉัน และแสดงธรรมภาคค่ำให้กับญาติธรรมได้รับฟังกัน ในแต่ละปีรวมถึงปีนี้ ท่านสมณะชนะผีชิตะมาโร และทีมงานจากบวรสันติอโศก และคุณพ่อธรรมนูญปลื้มพัก ผู้ดูแลสวน และครอบครัวพี่น้องทางสายเลือด และพี่น้องทางธรรม ก็จะช่วยกันเก็บผลไม้ไร้สารพิษบนพื้นที่ เจ็ดสิบสอง ไร่ พร้อมทั้งขนส่งผลผลิตทั้งทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง มะละกอ ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องแต่ละบวรอย่างถ้วนทั่วค่ะ
เราต้องเช็คเราว่าแต่ละวันหนึ่งเราทำอะไรให้ส่วนกลางบ้าง กลับไปถึงตอนเย็นตอนนอนว่าเราบำเพ็ญบารมีอะไรมั่ง เราตกต่ำหรือเปล่า เราขี้เกียจหรือเปล่า เราต้องขยันมากขึ้น หนทางเดียวที่เราจะเบาเนื้อเบาตัวได้ก็คือการลดกิเลส การลดกิเลสก็คือการให้ แล้วก็เราให้โดยผลไม้ ถือว่าประเสริฐของในชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่งเราได้ทำตรงนี้เพื่องานของพ่อท่านจะได้ลุล่วงเพราะพ่อท่านบอกว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกส่วนของเราก็เป็นผลไม้ไร้สารนะให้คนที่ช่วยงานในชุมชนหรือชาวบ้านก็ได้กินอาหารของเราอายุจะยืนยาวแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรง
ย้อนไปเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พ่อครูท่านก็ได้เดินทางมาที่อวสถานวังจันทร์พฤกษาค่ะ ตอนนั้นก็มีญาติโยมได้กราบนิมนต์พ่อครูให้ช่วยปลูกไม้เป็นมงคลแก่สวนนะคะ พ่อครูท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรกครั้งเดียวและก็ครั้งสุดท้ายของชีวิตท่านนะ ที่จะมาทำเรื่องแบบนี้ค่ะตอนนั้นท่านก็ได้ปลูกต้นมังคุดสองต้น และต้นทุเรียนสามต้น ตอนนี้ทั้งมังคุดทุเรียนต่างก็ออกลูกแล้วค่ะ มังคุดลูกดกมากๆเลย แต่สำหรับทุเรียนก็มีหนึ่งต้นที่ตายไปค่ะ ท่านสมณะฟ้าไทยท่านก็มีดำริว่าในอนาคตจะมีโครงการจัดกิจกรรมสักอย่างหนึ่งที่อวสถานวังจันทร์พฤกษาปีละหนึ่งครั้ง ให้พี่น้องชาวอโศกจากทุกที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วยกันดูแลสวนและรับประทานผลไม้ไร้สารพิษ เพื่อร่วมกันสืบสานงานพระพุทธศาสนาด้านของการสร้างอาหารด้วยระบบสาธารณโภคี อันเป็นโครงสร้างหลักของชาวอโศก ภายใต้คำสอนของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ถึงแม้ว่าท่านจะละสังขารไปแล้ว แต่ลูกหลานก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันให้ยั่งยืนสืบต่อไปค่ะ
ก้าวไปบนเส้นทาง ทางที่พ่อก้าวเดิน มั่นในใจเหลือเกิน เมื่อเดินก้าวตามพ่อไป จะไกลไกลไม่หวั่น จะฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย จะก้าวตามพ่อไป ให้ถึงที่หมายปลายทาง
พ่อเดินทางแสนไกล เหนื่อยกายท้อใจไม่จน ฝ่าเส้นทางทุกทน สิ่งมืดมนพ้องภัยไกลห่าง พ่อพระผู้ยิ่งใหญ่ ให้อภัยผู้ไร้หนทาง จุดแสงทำสว่าง ส่องทางให้ลูกก้าวไป
คุณพ่อธรรมนูญท่านบอกว่าในหน้าร้อนเราก็ได้กินแตงโมไร้สารพิษจากบ้านราชนะคะ พอถึงหน้าฝนเราก็ได้ทานผลไม้ไร้สารพิษจากวังจันทร์พฤกษา นี่นะคะให้ดูค่ะ เอาลูกโชว์ให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่เป็นมังคุดไร้สารพิษ เก็บมาจากต้นที่หลวงปู่ปลูกไว้ปีห้าเก้านะคะ แม่ไปสอยมาเองเลยนะลูกไปกับป้า
ที่ไหน
ที่วังจันทร์พฤกษาค่ะ แม่กับป้าเปียกับพี่ก๊อฟไป
ไป หรอที่ตรงไหนอ่ะ
เอออยู่ใกล้ๆบ้านพักที่เราไปดูค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะนี่เป็นมังคุดไร้สารพิษที่หลวงปู่ปลูกไว้นะคะ แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างน้องปุณก็ได้มาเก็บกินกันนะคะ ตอนหลวงปู่ปลูกไว้ปีห้าเก้าค่ะ ตอนนั้นน้องปุณยังไม่เกิดเลยนะคะ มาถึงยุคนี้ลูกหลานก็ได้กินจริงๆด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะก็จะพาทุกท่านไปติดตามรับชมข่าวจากลานนาอโศกนะคะ เกี่ยวกับการเรียนรู้การทำน้ำตาลอ้อย แล้วก็ท่านชนะผีและทีมงานจากสันติอโศกก็ได้นำผลไม้ไร้สารพิษจากวังจันทร์พฤกษาไปส่งให้ถึงลานนาอโศกเลยนะคะ เราไป
เราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ขอเจิญทุกท่านรับชมได้เลยเจ้า
ข่าวสังคมสาธารณโภคี ข่าวที่หนึ่ง ชาวบวรลานนาเรียนรู้การทำน้ำตาลจากอ้อย เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ญาติธรรมจากกลุ่มพิษณุโลก มีแม่ถนอมดิน และลูกชายคือนายดอกดิน ได้เดินทางมายังบวรลานนาอโศก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งญาติธรรมอีกสองท่าน จากเครือแหของสาลีอโศก คือยายแป๋วและยายเนียนในค่ะ ได้มาช่วยสาธิตการทำน้ำตาลอ้อย ซึ่งที่โคกหนองนาลานนาอโศก มีการปลูกอ้อยไว้เป็นจำนวนมาก ก็ได้ตัดอ้อยมาปอกเปลือก แล้วคั้นเป็นน้ำอ้อย จากนั้นก็นำไปเคี่ยว แปด ชั่วโมง ก็ได้น้ำตาลอ้อยที่เป็นลักษณะน้ำตาลปี๊บไว้ใช้ในชุมชนค่ะ
แต่สมัยก่อนพ่ออยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยพ่อแม่เขาพาทำ พอดีมามีโคกหนองนาแล้วมีอ้อยก็เลยทำ ฟื้นฟื้นความ ความจำเก่าๆมาใช้
ที่นี่ได้ข่าวว่าเขามีอ้อยครับผมเขาปลูกอ้อยแล้วก็ทำน้ำอ้อยขายกันด้วยครับผม ก็เลยว่าที่นี่เขากินอะไรธรรมชาติอยู่แล้วแล้วเขาต้องการพึ่งพาตัวเองอยู่แล้วเราก็ทำอ้อยเป็นเราก็ทำน้ำอ้อยเป็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะแม่เขาไม่ได้ทำนานแล้วเป็นครั้งแรกก็เริ่มทำอ่ะก็ได้นี่ทำได้ครับ เห็นที่นี่มีก็เลยลองมาทำบ้างครับผมลองมาทำให้ที่นี่บ้างเพราะว่าอยากให้เพราะที่นี่เขา ต้องการอาหารที่ปลอดภัยอยู่แล้ว แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ เราก็เลยมาลองสอนที่นี่ให้เขาได้ทำเป็น แล้วก็ได้จะได้มีอาหารที่ปลอดภัยกินกันครับผมน้ำตาลจะขึ้นอยู่กับความหวานของอ้อยครับ ถ้าอ้อยหวานมากเราจะได้น้ำตาลไวแล้วก็ได้มากครับ ก็ที่ได้เที่ยวนี้เป็นอ้อย อ้อยเป็นอ้อยคั้นน้ำมากกว่าครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำความหวานจะไม่มากเท่าไหร่ ได้ประมาณเกือบสามสิบโลเลยครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดูน่าอยู่ครับ ดูร่มรื่นแล้วก็เป็นสถานที่ที่ดีครับ แล้วก็เขามุ่งเน้นอาหารที่ปลอดภัยครับ เป็นสถานที่ที่ ที่ทำเรื่องอาหารได้ดีครับ มีที่นี่เขาจะมีซีอิ๊วก็ซีอิ๊วของปฐมโศกเป็นที่เดียวครับที่ผมเห็นว่าสามารถ ทำของขึ้นมาใช้เองได้แล้วก็ปลอดภัยกับตัวเอง
ทางบวรลานนาอโศกก็ขออนุโมทนาในวิทยาทานของทุกท่านที่มาให้ความรู้และช่วยทำจนได้น้ำตาลปี๊บจากอ้อยตามวัตถุประสงค์ที่ได้ข่าวว่าทางบวรลานนาอโศกมีความประสงค์ต้องการความรู้ในการแปรรูปน้ำอ้อยเป็นน้ำตาลเพื่อใช้ประกอบการทำอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพในชุมชนบวรลานนาอโศกสาธุค่ะ ข่าวที่สองได้รับบริจาคผลไม้ไร้สารพิษ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านชนะผีชิตะมาโรและอาแดนผาได้นำทุเรียนไร้สารพิษ มังคุดและเงาะไร้สารพิษ จากสวนวังจันทร์พฤกษา จังหวัดจันทบุรี ส่งมาแบ่งปันชาวลานนาอโศก และจะนำเงาะไร้สารพิษไปแจกในกิจกรรมน้อมกตัญญูบูชาพ่อครูที่ชมรเชียงใหม่ค่ะ ขออนุโมทนากับทีมงานวังจันทร์พฤกษาด้วยนะคะ
ประมาณที่นี่ประมาณตันกว่าตันห้า ตันห้านะ ทุเรียนจะหมดแล้วครับ หมดแล้วทุเรียนก็ถือว่าหมดละ ไร้สารแน่นอนดูเฉพาะทุเรียนนะถ้ากินกินอิ่มนี่ไม่มีคำว่าร้อนในเลย กินอิ่มแทนข้าว อ่าอย่าว่ากินแค่ภูสองภูนะกินอิ่มแทนข้าวก็ไม่มีร้อนใน
อ๋อเพราะว่าไร้สารพิษใช่ไหมคะ
มันไร้สารไม่มีเคมีไม่มี
ค่ะ
แต่ปีนี้ผลผลิตมันเยอะ วันนี้ มาถึงที่นี่แล้วก็ไปที่ บ้านลาดด้วย
กราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุอนุโมทนาด้วย
ลูกปูนแม่คิดออกแล้วว่าผลไม้ที่ลูกบอกว่าชอบกินที่วังจันทร์พฤกษาคืออะไรค่ะ มันคือมะม่วงหาวมะนาวโห่ลูกเล็กๆสีแดงๆเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
หนูชอบกิน
ชอบมากไหมคะอ๋อชอบมากเลยเนาะ
แล้วก็ชอบอันนี้ด้วย
โอ้ยมังคุดที่หลวงปู่ปลูกนะลูกนะ รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้กินแบบนี้แหละลูก <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะ เราก็จะได้ไปรับชมข่าวจากทางทะเลธรรมจังหวัดตรังนะคะ มีข่าวค่ายอุโบสถศีล แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับพุทธน้อยทะเลธรรมจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบแล้วค่ะ มีพี่น้องชาวทะเลธรรม แล้วก็ศิษย์เก่าสัมมาสิกขานะคะ ไปร่วมเอาภาระจัดค่ายให้กับน้องๆ เราไป
เราไปรับชมกันเลยค่ะ ไปเลย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สัปดาห์นี้ทะเลธรรมมีสองข่าว ข่าวที่หนึ่ง ค่ายอุโบสถศีลครั้งที่ห้าสิบ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคม ทะเลธรรมจัดค่ายอุโบสถศีลครั้งที่ห้าสิบขึ้น ครั้งนี้มีผู้มาเข้าค่าย สามสิบ คน เป็นค่ายเล็กๆ ที่บรรยากาศอบอุ่นดีค่ะ กิจกรรมก็ยังคงรูปแบบเหมือนเดิมทุกครั้งแต่มีเนื้อหารายละเอียดที่ลึกซึ้งขึ้น ในรายการฟังธรรม ท่านสมณะได้เน้นถึงเรื่องของศีลเป็นพิเศษ ทำให้ทั้งสมาชิกทะเลธรรมที่อยู่เป็นประจำ และญาติธรรมทางบ้านที่มาเข้าค่าย เข้าใจแจ่มแจ้งขึ้น ได้ฝึกปฏิบัติตนให้เคร่งครัดยิ่งขึ้น และยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และซักถามข้อสงสัยกับทั้งท่านสมณะและเพื่อนร่วมค่าย นับเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาจิตวิญญาณที่ได้ทบทวนจุดอ่อน จุดพร่องของตัวเอง และได้เห็นแบบอย่างที่ดีงาม เป็นกำลังใจให้ภาคเพียรฝึกปฏิบัติต่อไป นอกจากได้อาหารทางจิตวิญญาณแล้ว ก็ยังได้ร่วมกันบำเพ็ญคุณ ช่วยกันทำก้อนเห็ด เพื่อเตรียมเพาะเห็ดนางฟ้า เป็นการสร้างอาหารเพื่อให้ชุมชนมั่นคงเข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ และเพื่อแบ่งปันแก่ผู้อื่นอีกด้วย สรุปปิดค่ายด้วยการเปิดใจชาวค่ายทุกคนยินดีและตั้งใจมาเข้าร่วมอย่างยิ่ง ด้วยเห็นข้อดีเห็นประโยชน์ที่ได้มาฝึกเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ข่าวที่สอง พุทธน้อยทะเลธรรมครั้งที่สิบ วันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม เป็นเวลานัดหมายของพุทธน้อยทะเลธรรม ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เปิดเทอม เด็กพุทธน้อยจึงมาเพียง สิบ คนเท่านั้นในครั้งนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กที่มาประจำค่ะ แต่กระนั้นคณะพี่ๆศิษย์เก่าสัมมาสิกขา ก็ยังเต็มที่กับทุกกิจกรรม หลังจากรวมพลตอน แปดโมงเช้าแล้ว คณะเด็กพุทธน้อยก็เคลื่อนตัวไปทำกิจกรรมทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูที่โบสถ์ ด้วยความกระตือรือร้นขยันขันแข็ง เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ พี่ก็พาน้องๆ รวมตัวที่หน้ารูปเหมือนพ่อครู สรุปสิ่งที่ได้จากการทำงานร่วมกันและทบทวนการกราบ ต่อจากนั้นก็ตั้งแถวเดินมาขึ้นศาลา กราบท่านสมณะและกราบผู้ใหญ่ แล้วจึงไปตักอาหาร พิจารณาอาหารร่วมกัน ก่อนจะลงมือกินข้าว ซึ่งขบวนการทั้งหมดนี้ เด็กๆก็ทำได้อย่างคล่องแคล่วคุ้นเคยเป็นอย่างดี ภาคบ่าย พุทธน้อยทั้งหลายก็ยังคงสนุกและมีสมาธิจดจ่อกับกิจกรรมเรียนดนตรีกับอาจารย์สมโชคเช่นเคย ต่อด้วยการฟังธรรมะจากท่านสมณะอีกประมาณ สี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นก็ลงฐานงานทำก้อนเห็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆคึกคัก สนุกสนานกันเต็มที่ เพราะได้เคลื่อนไหวกันตลอดเวลา ทั้งกรอกขี้เลื่อย ทุบก้อนเห็ด ใส่คอขวดปิดฝา และขนใส่รถเข็นเอาไปเข้าเตานึ่งก้อนเห็ด ทุกคนช่วยกันอย่างขยันขันแข็งจนเสร็จ จึงได้พากันไปเล่นน้ำตกทะเลฟ้าด้วยความสดชื่นเบิกบาน เป็นรายการปิดท้ายก่อนกลับบ้าน พร้อมกับนัดหมายเจอกันคราวหน้า พุทธน้อยทะเลธรรมครั้งที่ สิบเอ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สรุปว่างานนี้เด็กๆก็คุ้นเคยเบิกบานกับวิถีชีวิตพุทธน้อยมากขึ้น พี่ๆก็ไม่เหนื่อยยากในการดูแลน้องๆค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เคยได้ยินรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่ไปร่วมงานจัดค่ายพุทธน้อยทะเลธรรมให้กับรุ่นน้องๆนะคะ รุ่นพี่บอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอก็จะลาออกจากงาน แล้วก็มาอยู่ที่ทะเลธรรมเพื่อเอาภาระในการ จัดกิจกรรมให้กับน้องๆนะคะ รวมถึงอยู่เป็นวิถีชีวิตสืบสานงานของหลวงปู่ด้วยค่ะ
แม่หนูอยากกินอันนี้
เดี๋ยว ฮะ
อยากกินอันนี้
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายรายการเสร็จแม่พากินดีไหมคะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ พาทุกท่านไปติดตามรับชมความเคลื่อนไหวของพี่น้องพวท แล้วก็กิจกรรมของพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ มีทั้งการจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมและความเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยค่ะ
ค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม พรรคสัมมาธิปไตยร่วมกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย ได้เปิดการอบรมโครงการพรรคสัมมาธิปไตย ส่งเสริมสนับสนุนรวมพลังประชาชนพัฒนาประเทศและการเมือง ภายใต้ระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนป่านาบุญสอง ตำบลชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนในด้านการดูแลสุขภาพแบบพึ่งตนเองเป็นหลัก พึ่งผู้อื่นเป็นรอง มีจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมร่วมบำเพ็ญจำนวน ห้าสิบสี่ ท่าน มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ท่าน ซึ่งเป็นจำนวนที่เกินความคาดหมายไปอย่างมาก เนื่องจากในช่วงที่มีการเปิดรับสมัครนั้น มีผู้แจ้งความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการน้อยมาก แต่เมื่อถึงวันจัดค่ายจริงกลับมีผู้สมัครเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ผู้ที่เคยเข้าค่ายมาแล้ว และผู้ที่เพิ่งมาเข้าค่ายเป็นครั้งแรก ทุกท่านต่างให้ความสนใจและลงมือปฏิบัติกันอย่างตั้งใจ ซึ่งนอกเหนือจากกิจกรรมเพื่อการดูแลสุขภาพแล้ว ยังมีการให้ความรู้และสาธิตการทำกสิกรรมไร้สารพิษ เนื่องจากการดูแลสุขภาพให้ได้ผลดีนั้น ต้องมีอาหารที่ดีด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลหลักที่ช่วยให้ชีวิตมีความมั่นคงอย่างแท้จริง วันสุดท้ายของค่ายมีการจัดตลาดวิถีธรรม จำหน่ายของดีราคาถูก ซื่อสัตย์มีน้ำใจ เพื่อแบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่กันและกันในราคาถูก และเป็นแบบอย่างของวิธีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างแท้จริง ค่ายครั้งนี้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มาตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมด้วย ซึ่งได้ให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในด้านการจัดกิจกรรมของพรรคการเมืองที่ควรทำเพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมประเทศให้ได้มากที่สุด ผู้เข้าอบรมหลายท่านที่มีความสนใจก็ร่วมสนับสนุนและสมัครเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยเป็นจำนวนมากด้วย พรรคสัมมาธิปไตยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยให้การดำเนินโครงการผ่านไปได้ด้วยดี และจะมุ่งสร้างสิ่งดีเช่นนี้สู่สังคมต่อไป
ค่ายสุขภาพสวนป่านาบุญสาม ปทุมธานีคลองหลวงคลองสาม ในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้เป็นโอกาสอันดีงามที่ชาวค่ายได้ฟังการบรรยายสดจากท่านอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจน ทั้งห้าวัน เจ้าหน้าที่กกต.ได้เข้าพื้นที่สังเกตการณ์ในช่วงเช้าของทุกวัน หลังจากได้สวดมนต์ฝึกลมหายใจมาร์ชชิ่งในทุกๆเช้า ชาวค่ายบางส่วนได้ลงแปลงกสิกรรม ส่วนกิจกรรมในช่วงทุกๆบ่าย เริ่มต้นด้วยการบรรยาย ปฏิบัติยาเม็ดที่สาม ยาเม็ดที่สอง การกัวซา ยาเม็ดที่สี่และห้า ตามลำดับ ข้อที่ประทับใจชาวค่ายในครั้งนี้ คือการที่แม้จะเป็นผู้สูงวัย หรือแม้เป็นผู้มีอายุน้อย แต่ก็มีอาการเจ็บป่วย พร้อมที่จะลงมือบำเพ็ญในทุกกิจกรรมการงานอย่างเบิกบาน
ข่าว ยื่นหนังสือพรรคชาติไทยพัฒนา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกา เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือสปปส.กองทัพธรรม และมวลชนคนดีทุกภาคส่วน เดินทางไปยังพรรคชาติไทยพัฒนา เพื่อยื่นหนังสือทวงถามจุดยืนของพรรค ในเรื่องของคาสิโนถูกกฎหมาย ว่าจะเลือกคัดค้านการสร้างบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย หรือจะเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทย โดยมีตัวแทนจากมวลชน ร่วมปราศัยแสดงจุดยืนในการคัดค้านคาสิโนถูกกฎหมายในเมืองไทยอย่างชัดเจน บริเวณริมถนน แม้ไม่ได้เข้าไปที่ทำการพรรค โดยตัวแทนจากพรรคชาติไทยพัฒนา เดินทางมารับหนังสือ บรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยความสงบ สันติ อหิงสา ในการทำหน้าที่ของคนไทย ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย ให้ปลอดจากอบายมุข ซึ่งเป็นหัวหน้าสิ่งเลวร้าย เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ลูกคุณคะมังคุดแม่ไปไหนคะ
หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอคะ ล่องหนได้หรือเปล่าคะ
มันไม่ได้อะ
อ๋อล่องหนไม่ได้แล้วมันหายไปไหนคะ
มันอยู่บนท้องฟ้าแล้ว
โอ้ยอยู่บนท้องฟ้า ตอนที่ไปวังจันทร์พฤกษาหนูชอบอะไรบ้างคะ
ชอบ ชอบชอบชอบเงาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบแล้วก็ชอบเอ่อ ชอบมังคุดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบลองกองค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ก็คือเป็นลูกเป็นหลานของชาวอโศกนะคะคุณผู้ชมคะสังคมสาธารณโภคีที่หลวงปู่ท่านได้พาสร้างไว้ พี่น้องชาวอโศกเราอยู่ภายใต้สถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ในสังคมไทยที่มีการเกื้อกูลกันเป็นอย่างยิ่ง แล้วในสังคมเราก็มีผลไม้ไร้สารพิษก็แบ่งแจกกันไปให้ได้รับประทานกันทั่วหน้านะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านสมณะชนะผีชิตะมาโรเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ท่านได้เอาภาระกลุ่มวังจันทร์พฤกษานะคะ ท่านไปเอาภาระในการประชุมหมู่กลุ่มทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วพอผลไม้ออกอย่างนี้ญาติธรรมทางวังจันทร์พฤกษาช่วยกันเก็บแล้ว ท่านสมณะชนะผีก็เอาภาระในการขนส่งไปถึงแต่ละที่เลย เดี๋ยวก็จะส่งไปทางสาลีอโศกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำพูดไหนมาพูดดีถึงความอุดมสมบูรณ์ทางพืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวอโศกที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมานะคะ ถ้าหลวงปู่อยู่ท่านก็คงจะชื่นใจมากทีเดียว ถึงแม้ท่านละสังขารหนึ่งปีกว่าๆแล้วแต่เราชาวอโศกยังทำตามคำสอนของท่านเหนียวแน่นมากกว่าเดิมอีกนะคะ ขอดูมังคุดหน่อยค่ะ มังคุดที่หลวงปู่ปลูกอะค่ะ
เออนี่ค่ะ
โอ
แต่ลูกอันนึงอ่ะมันหายไป
้ หายไปไหนคะ
อืมมันมันไม่รู้อ่ะ
หายไปบนท้องฟ้าอีกแล้วเหรอคะ
เออใช่
เอ้ยนะคะ ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ร่วมกันสร้างอาหาร
หล่นลงไปข้างล่าง
ไร้สารพิษที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
หล่นลงไปข้างล่าง ยังมัน
ในเดือนหน้าค่ะต้นเดือนวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนะคะ เราก็จะมีงานอโศกรำลึกที่รัชธานีอโศกเห็นว่าหลายๆท่านก็ได้วางแผนเตรียมตัวเดินทางกันแล้ว เราก็จะได้ไปเจอกันที่นั่นนะคะ ไปรวมใจสร้างสถูปกันด้วยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทีมงานข่าวอโศกจากทั่วประเทศนะคะ ที่ได้นำข่าวต่างๆ มาให้ได้ติดตามรับชมกันนะคะ ทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ลูกปูนเจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
เอ้าไหว้ด้วยสิลูก
เออ ก็ได้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
<chuckles>